จาก คิว แอนด์ เอ นะ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก นะครับ อายุ สามสิบเก้า ขวบ เป็นความดันสูงพุงใหญ่ จึงเลี่ยงฉีดแว็กสวย <laughs> ลุงจะบอกว่าแว็กสวยรู้ไหมครับ ลุง แนะนำลดพุงกะทิหน่อยได้ไหมจ๊ะ อยากจะลด โอ้โห ไปก่อไฟกองใหญ่เลยโยม กระโดดเข้าไปใส่เลยดีไหม ดีไหมนะ <laughs> ดีไหมนะ ไม่ดีแน่นอนนะครับ งั้นก็ให้มันเกิดการเผาผลาญภายในดีไหมล่ะ เออ กระบวนการเมตาบอลิซึมมันจะทำงาน มันจะเผาผลาญน้ำตาลในเลือด ในไขมัน ในพุงกะทิอะไรต่างๆ มันจะเผาผลาญมันเองครับ ประกอบการการเต้นเหยิงเหยิงหย่อยๆด้วยนะครับ นะ สุดท้ายลุงจะแนะนำให้ไปหาใคร แล้วจะง่ายที่สุด โอเคไหม เริ่มต้นตอนนี้ ไม่มีอะไรเรื่องประสบสแบนแตนเกินไปกว่าสูดอากาศเข้าไปปุ๊บ ทางหายใจเข้าทางบกกั้นนานๆอย่างเดียวให้มัน burn ภายใน มันจะเผาไหม้ ภายในร่างกายมันจะร้อน ทางหูเขาจะบอกว่าเป็น internal energy มันจะ burning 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 burner เนี่ยครับ มันจะร้อนในร้อนก็แผ่ซ่านออกไปทั่วทุกขุมขนทุกเซลล์ เห็นไหม มันจะเผาน้ำตาลเผาไขมันให้เสร็จสรรพ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเกิดมันเองครับ ทำนะครับ ฟังเสียงลุงไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะยังไม่พอ กระโดดแนวดิ่งครับ ท่านเต้นตึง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 ให้เหงื่อมันซึมให้เหงื่อมันแตกแตน รู้จักเหงื่อแตนไหมเหงื่อแตนไหมครับ มันจะเบาท้องเบาไปเยอะเลย เบาหัวเบาตัวสารพัดสารเพนะครับ ฟังให้ดี จะให้ดีกระทัดรัดแบบ short circuit เลย <laughs> นะ shortcut shortcut ไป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 ตามงานของคนที่เขาชื่อไตเติ้ลแมนนะ ไอ้กลุ่มคอรสอคอรสอเขานะ นั่นนะครับ มันจะได้ทักษะ เล็กเล็กน้อยน้อยยิบยิบย่อยแต่มันโอ้โหมันประทับใจนะอ่า ไปไปมันจะได้ทักษะในการที่จะลดน้ำหนัก ลดไขมงไขมันลดความดันสารพัดสารเพ ไปไปทำสิ่งเหล่านี้ เขาค้นคว้า ทดลองเอาด้วยตัวเองไม่ต้องพูดงานวิจัยไม่เอา ค้นคว้าทดลองกระทำเองรู้เองเข้าใจเองชงเองกินเองเมื่อได้ผลแล้วเขาก็บอกต่อๆกันไปนี่คือประโยชน์ตนประโยชน์ท่านโอเคไหมครับขอแนะนำให้ไปตามนั้นดีไหมครับถ้าดีฟังเสียงสักครั้งหนึ่งแป๊บเดียวจบ หวังว่า ขอให้เอาไปใช้ จะเกิดผลเองครับผมจบ